คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น จากละออง channel
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวป่าเก็บเห็ดนะคะ ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอพักเรื่องตัวเลขไว้ก่อนนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดก็เข้าป่ามาเก็บเห็ดนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เห็ดก็จะขึ้นอยู่ใต้ต้นนี้นะคะ เขาเรียกต้นอะไรเนาะ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าต้นค้อนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ ต้นค้อ แต่ว่าภาษากลางเขาจะเรียกว่าต้นอะไรเนาะ แอดก็เรียกไม่ถูกนะคะ ถ้าภาษาเขมรก็เรียกว่าต้นค้อนะคะ เห็ดก็จะขึ้นใต้ต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชม ว้าว เจอไข่ค่ะท่านผู้ชม เจอไข่แวบๆ นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆ ช็อตเด็ดๆ นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะก็เจอไข่นะคะ ท่านผู้ชม ว้าว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอไข่ลูกหนึ่งแล้ว เนี่ยนะคะ โอ้ย ไข่ ไข่ค่ะท่านผู้ชม ไข่ละโงกนะคะ นี่ ไข่จะขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม ลูกขาวๆ นะคะ เขาเรียกว่าไข่เห็ดละโงกนะคะ ต้องเอาดินออกก่อนนะคะ นี่ อันนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ หนอนเจาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะหมานหรือไม่หมานนะคะ ท่านผู้ชมตามแอดมาเลยค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็เห็นแวบๆ อยู่ตรงโคนไม้นะคะ โอ้ย เห็ดก็ขึ้นอยู่บังมากค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บางคนก็เดินมาแล้วก็ไม่เห็นนะคะ จะขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย ตรงนี้ได้ดอกเดียวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บแล้วนะคะ นี่ หมาน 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 นี่ค่ะ ท่านผู้ชม เห็ดละโงกสีเหลืองนะคะ โอ้ย วันนี้ก็พอได้กินอยู่นะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดเจอเห็ดแล้วนะคะ โอ้ย หมานหมานค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ นี่นะคะ เห็ดก็จะขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย สวยงามมากค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะมาถ่ายบรรยากาศการเก็บเห็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ก็จะเข้าป่าหาเห็ดนะคะ เวลาเห็ดขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย งามคักๆ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บก่อนนะคะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ มือหนึ่งเก็บเห็ดค่ะ ท่านผู้ชม อ้าว โอ้ย งามค่ะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ โอ้ย งามคักๆ เลย ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ เห็ดละโงกนะคะ เดี๋ยวจะเก็บอีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้ย วันนี้เข้าป่าปุ๊บเจอเลยค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ย หมานหมานหมานค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ย ดอกใหญ่เติบเลยค่ะ อันนี้จะเน่าแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่อันเล็กจะเน่าแล้วนะคะ โอ้ย เสียงรถเครื่องเข้ามาอีกแล้วค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เจออีกแล้วนะคะ เห็ดละโงกค่ะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ โอ้ย วันนี้ก็หมานอยู่นะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ อันนี้จะบานแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ตัวนี้จะบานแล้วนะคะ อันนี้จะขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม เห็ดละโงกนะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บก่อนนะคะ โอ้ย จะล้มแล้ว เพราะว่าบานตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ นี่ โอ้ย สวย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  เอ้ย นี่ค่ะ ท่านผู้ชม ละโงกค่ะ ละโงกขาวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าละโงกขาวนะคะ โอ้ย งามมากค่ะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ เอาใส่ตะกร้าเลย นี่นะคะ วันนี้ก็เพิ่งได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินหาต่อกันเลยค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะเจอเห็ดไหมเนาะค่ะ เนี่ยนะคะ แอดก็เห็นแวบๆ ตรงนี้นะคะ โอ้ย เห็ดจะอยู่รกมากค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดเห็นเหลืองๆ นะคะ โอ้ย ดอกสวยงามเลยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย ป่าก็รกค่ะ นี่นะคะ โอ้ย เจอแล้วค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย กี่ดอกเนาะ โอ้ย ตรงนี้สี่ดอกค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ สี่ดอกนะคะ โอ้ย งามเติบเลย งามงามคักๆ ค่ะ โอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็ดค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ดอกกำลังงามเลยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย หมานหมานหมานค่ะวันนี้ ตรงนั้นอีกดอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเห็นสี่ดอกนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย งามมากค่ะ ท่านผู้ชม ไหน ตรงไหน อ๋อ ฝั่งโน้นมีอีกบ่ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย งามงามค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บให้ดูนะคะ โอ้ย ดอกใหญ่ค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ โอ้ย ตรงนี้เขาจะอยู่รกค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในที่โล่งก็ไม่ทันเขาหรอกค่ะ ท่านผู้ชม เพราะว่ามาช้ากว่าเขาวันนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ยังดีที่มีได้เจอเห็ดบ้างนะคะ โอ้ย งามค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย สุดยอดเลยวันนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บตรงนั้นอีกนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ดอกงามค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ เห็ดจะขึ้นแบบนี้นะคะ โอ้ย งามเติบ งามเติบ บังกล้อง นี่ โอ้ย ดอกงามค่ะ นี่นะคะ โอ้ย ตรงนี้ได้สี่ดอกค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรงนี้ได้สี่ดอกนะคะ โอ้ย สวยงามมากเลย ใครอยากมาเก็บเห็ดก็มาได้นะคะ ที่ป่าบ้านขยงนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นต่อนะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บใส่ตะกร้านะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม เจอไข่อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเก็บฝั่งนู้นนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆ กันนะคะ โอ้ย ไข่ก็งามค่ะ ท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีไข่อยู่สี่ไข่นะคะ ท่านผู้ชม สี่ดอกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไข่เห็ดระโงกนะคะ โอ้ย อย่าเสียงดังค่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาได้ยินค่ะ เพราะว่าได้ยินเสียงรถเครื่องมาค่ะ ท่านผู้ชม ถ้ามาหลายคนก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับ FC ได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าไม่ทันเขาค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ไข่นะคะ โอ้ย งามมากค่ะ ท่านผู้ชม ใครอยากเก็บเห็ดบ้างคะ โอ้ย นี่นะคะ วันนี้มัวแต่มาเก็บเห็ดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไปหาตัวเด็ดๆ มาฝากกับ FC นะคะ ก็หลังจากเก็บเห็ดแล้ว เดี๋ยวแอดก็จะตามสูตรคำนวณของพ่อกรให้นะคะ เพราะว่าพ่อก็โทรมาหาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ย งามค่ะ ท่านผู้ชม ฝั่งโน้นอีกค่ะ ฝั่งโน้นอีก โอ้ย วันนี้หมานๆ ค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาสายแล้ว 8 โมงกว่าแล้วค่ะ มาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ นี่ นี่หนอนจะเจาะนะคะ เห็ดกินได้นะคะ นี่นะคะ หนอนเจาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ตรงนี้ก็ดอกงามงาม โอ้ ไม่ใช่ดอก ไข่ค่ะ นี่นะคะ ไข่ค่ะ งามมากค่ะ โอ้ย งามคักๆ เลย โอ้ย ตรงนี้ได้สี่ เมื่อกี้เราเก็บฝั่งโน้นที่ได้สี่ดอกนะคะ ท่านผู้ชม ก็อยู่ใกล้ๆ กันนะคะ ถ้าเห็ดขึ้นแล้วก็จะขึ้นเป็นแถวนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ไข่สี่ไข่นะคะ สี่ดอกนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะเก็บใส่ตะกร้านะคะ โอ้ย งามมากค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ก็นี่ ก็ได้พอสมควรแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ มาแป๊บเดียวค่ะ นี่นะคะ โอ้ย งามคักๆ เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาต่อกันนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปเลยค่ะ วันนี้ก็หาแค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะกลับไปหาตัวเด็ดๆ มาฝากกับ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ละอองด้วยนะคะ